ช่องส่องผี พุธที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ พบกับ ตำนานผีเฮียนณวัดปราสาท สถานที่ที่มีตำนานความเฮี้ยนติดอันดับต้นๆของประเทศ และพบกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝันระหว่างการถ่ายทำ
ข้างหลังเนนคือผู้หญิงคนนั้นนะคะ
อ่าจับได้ที่
ก็บอกแล้วเขาเกาะเนนมาตลอดเลย เนนก็มีเวลากรรมพอสมควรไง
อ๋อแสดงว่านี่คือไม่เกี่ยวสถานที่แล้วคือเขา
คืออย่างนี้พี่เขาจะมาคุมเนนว่าเนนอ่ะจะทำตามสัจจะวาจาที่พูดได้หรือเปล่าว่าจะบวชถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ให้เขาไง
ร่วมพิสูจน์ความเฮี้ยนได้ใน ช่องส่องผี พุธนี้ สองทุ่มสิบห้า ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คำเตือนดูครั้งแรกก็เสียวไส้ ดูครั้งต่อไปก็ขนลุก